Mash it up, stepping on the dance. Give me the thing, I make me light it up.
ครับกราบสวัสดีนะครับชาวอินุนาทุกท่านนะฮะวันนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะฮะก็จะมาสอนทุกๆท่านนะฮะได้วิ่งชั้นตั้งแต่ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะฮะถึงที่ถึงชั้นสามสิบห้านะครับ ก็เพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการสอนเลยดีกว่านะครับ นี่ครับชั้นที่สามสิบเอ็ดนะครับมันก็จะให้ กดสวิตช์ก่อนนะฮะหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็ทำการวิ่งนะฮะเพื่อ มันจะให้จับเวลานะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีนะครับ ถ้าเรา ถ้าเกิดว่าถ้าเรา เวลาหมดนะฮะวิ่งไปแล้วก็เวลาหมดมันก็มันก็จะ ทำการวิ่งใหม่นะฮะเราต้องไปกดที่สวิตช์อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้มาคนเดียวนะครับก็มากับ ลูกกิวนะครับก็ นินชนนะครับนินชน ชื่อเล่นก็ชื่อน้องพลนะครับ วันนี้ก็มาร่วม การเดินทางนะฮะกับผมนะครับ นะฮะ นี่ก็ชั้นที่สามสิบสองนะครับก็กดตรงนี้นะครับ นะไปทางนี้เลยนะฮะ เนี่ยขึ้นทางนี้เลยครับ ใครที่ดูไม่ทันนะก็สามารถ ย้อนคลิปไปดูได้เนาะ ว่าวิ่งแต่ละชั้นวิ่งยังไงนะครับ ก็ตอนนี้ก็ชั้นที่สามสิบสามแล้วนะฮะ ก็วิ่งไปทางนี้เลยนะครับ นี่ฮะสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ ชั้นนี้ก็จะให้สี่สิบวินาทีนะฮะ เราต้องทำ ทำรอบ นิดนึง นะฮะชั้นนี้ นี่นะฮะไปทางนี้ได้เลยนะครับ ผมก็กลัวไม่ทันเหมือนกันนะฮะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก โอ้โห ทันนะฮะ เกือบไป นะฮะ ชั้นที่สามสิบสี่นะฮะ ก็จะไปทางนี้นะฮะ ดูจากแผนที่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปหาสวิตช์กันนะฮะ ก็จะอยู่ตรงกลางแมป นะครับ เนี่ยทางนี้นะฮะ สวิตช์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันให้เวลาหนึ่งร้อยวินาทีนะฮะ ก็วิ่งกันได้เลยนะฮะ ทางนี้นะฮะ นี่ก็มาถึง ชั้นที่สามสิบห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาบอทกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะฮะ น้องพลบอกว่าเดี๋ยวผมตีเองนะฮะ จัดไปนะฮะ แมปนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะสำหรับผมผมว่า ดูเท่ดี บอทก็ร้อย สี่สิบหกนะฮะ บอทตัวนี้ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะฮะ แป๊บนึงนะฮะมืด นะฮะ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมก็จะพาทุกๆท่านนะฮะ ได้มาดู วิธีการวิ่งนะครับ ชั้นใต้ดินตั้งแต่ชั้นที่สามสิบเอ็ดนะฮะ ถึงชั้นสามสิบห้านะครับ เราสองคนก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์นะฮะ กด ซับสไครบ์ กันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ และให้ผมทำคลิปอื่นต่อปอต่อต่อไปนะครับ ครับ เราสองคนก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
I was the king under your control.